เมื่อกฎหมายฉบับนี้เนี่ยออกระเบียบมาทั้งเรื่องการป้องกันอะไรต่างๆเยอะแยะมากมาย เหตุผลอะไรทำไมเขาถึงวางไว้ขนาดนั้น เพราะว่า คนเราทั่วไปเราไม่รู้หรอกว่าข้อมูลเราไปอยู่ที่ไหนบ้างนะครับพอเราดูจาก list ของตามพรบฉบับนี้เราร้องอ๋อทันทีเลยนะครับ ที่ทำงานปัจจุบันก็มี ที่ทำงานเก่าก็มีนะครับ ที่เคยไปสมัครงานก็มีนะที่อาจารย์บอกว่า เวลาคนมาสมัครงานเนี่ยนะครับ qualify เนี่ยแน่นอนที่สุดบริษัทเก็บแล้วถ้าไม่ qualify เอาไปไว้ที่ไหน นะครับ ในนิยามก็คือถ้าเราไปสมัครงานแล้วเราไม่ผ่าน qualify ประวัติเราอยู่ที่นั่นกับเขานะครับ ที่เคยไปสมัครงานนะครับแน่นอนที่สุดอยู่แน่นอน อันต่อมาที่ธนาคารมีนะครับทั้ง โรงพยาบาลไปรษณีย์เคอรี่เนี่ยลงทะเบียน ทั้งชิมช็อปใช้อะไรต่างๆนะครับมีหมดเลย นะครับบริษัทที่ทำโทรศัพท์มือถือห้างร้านที่เป็นสมาชิกเราไปลงชื่อไว้หมดเลย ดีไม่ดีเขาก็มีสำเนาเอกสารของเราโดยเฉพาะบัตรประชาชนมีทุกที่ บริษัทที่เราเช่าซื้อสินค้านะครับที่ไปค้ำประกัน ร้านที่เขาไปเช็คอินระวังให้ดี นะครับร้านที่เขาไปเช็คอินโดยที่ใช้โทรศัพท์มือถือเราไปเช็คอินที่ร้านเขา นะครับก็ปรากฏว่าเบอร์โทรศัพท์เราเข้าไปอยู่กับเขาเรียบร้อยแล้วนะครับ ดีไม่ดีก็อาจจะมีชื่อเราติดไปด้วยนะครับ สถานที่ฟรี Wi-Fi อันนี้ค่อนข้างจะสำคัญมาก นะครับใครจะไปรู้ว่าสถานที่ฟรี Wi-Fi มีข้อมูลส่วนบุคคลอยู่ด้วย นะครับโรงแรมรีสอร์ทที่พักคลินิกบริษัทปั๊มน้ำมันอะไรต่างๆที่เราไปใช้บริการ นะครับประกันสังคมเทศบาลอบต.นี่เบื้องต้นเท่านั้นเองนะครับ อาจจะมีมากกว่านี้ไหมนะครับก็ลองสำรวจดูเพราะฉะนั้น นี่เป็นเหตุผลที่พรบฉบับนี้บอกว่าป้องกันการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลเป็นปัญหาหลักเป็นประเด็นหลัก นะครับการโจมตีทางไซเบอร์หรือเกี่ยวกับเรื่องอื่นๆนั้นเป็นประเด็นรองด้วยซ้ำไปนะครับ เพราะฉะนั้นใน3หัวข้อหลักๆของพรบฉบับนี้เนี่ย มีมาเพื่อ ป้องกันข้อมูลส่วนบุคคลเราในสถานที่ต่างๆที่จะหลุด ไปจากการควบคุมนะครับ ไม่มีเยอะแยะเลย ทั้ง24รายการ ไม่รู้ว่า จาก26รายการของเอกสารที่ชี้ตัวบุคคลเนี่ย ทั้ง24ที่เนี่ยอะไรไปอยู่บ้าง ถ้าณวันนี้ถ้านับ คนที่เคยทำงานมา 20-30 ปีจำไม่ได้นะครับว่ามีอะไรบ้าง ดีไม่ดี เวลาเกิดปัญหาขึ้นมา เกิดมีคนเอาบัตรประชาชนเราไปกู้เอาทะเบียนบ้านเราไปทำอย่างอื่น ผลตามมาอีก 3-4-5 ปีเราจำไม่ได้นะครับเราได้แต่ไปแจ้งความว่าเราไม่ได้ทำแต่จริงๆนับต่อแต่นี้ไปข้อมูลส่วนบุคคลทุกอย่างจะต้องจำไว้ให้ดี นะครับต้องจำไว้ให้ดีนะครับเพื่อเป็นประโยชน์ ก็เหมือนกับที่ ในโทรศัพท์ที่ติดตัวเรามันจะมีเรื่อง location นะครับ บางทีหลายๆคนก็ไม่อยากเปิดเผยก็ไปบล็อกไว้ ไม่ให้ Google มันติดตามตัวเรานะครับ คือทุกอย่าง มีสองมุมเสมอนะครับ ถ้าเกิดเราเปิดเผย location บางครั้งเราก็ไม่สะดวก นะครับอาจจะเป็นปัญหาส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง แต่ว่าผลที่ได้มันก็มีนะครับเพราะฉะนั้น อะไรบางอย่างที่ทำแล้วมันเป็นประโยชน์ก็มีโทษในตัวมันนะครับในเป็นเหรียญสองด้านนะพูดง่ายๆนะครับ เพราะฉะนั้นข้อมูลส่วนบุคคลเราอยู่ที่ไหนบ้าง ชี้แจงให้พนักงานฟังให้เข้าใจนะครับ ในประกาศเชิงนโยบายที่จะชี้แจงต่อๆไป list รายการเหล่านี้เอาไปใส่ได้เลยเพราะอันนี้เอามาจากพรบฉบับนี้นะครับว่ามีอะไรบ้าง รวมถึงเอกสารต่างๆด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับเวลา ชี้แจงพนักงานติดประกาศอะไรต่างๆรายละเอียดพวกนี้อย่าให้ตกหล่นนะครับ จะได้เป็นประโยชน์กับพนักงานหรือคน ที่อยู่รอบๆตัวเราให้เขาเข้าใจนะครับ อย่างน้อยก็เป็นคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมในการที่จะนำเสนอแล้วก็ ชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องของ ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่อง PDPA นะครับเพื่อป้องกันอันตราย กับเรื่องของสิ่งที่จะได้รับผลกระทบนะครับ